สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร ชาแนลอยู่ในขณะนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็จะพาสมาชิกฮะ มาคำนวณสูตรฮะ หลัก10บนตัวเดียวฮะผมเทียบชนให้2สูตรเลยฮะอันนี้สูตรหลัก10บนสูตรที่1อันนี้สูตรหลัก10บนสูตรที่2ฮะ ผมย้อนให้ดู ฮะ สูตรละ6งวดนะฮะอันนี้สูตรที่1นะสมาชิกนะเลขหลัก10บนตัวเดียวอันนี้สูตรที่2นะเลขหลัก10บนตัวเดียว2สูตรนี้มันชนกันทั้ง6งวดเลยนี่งวดที่1ชนงวดที่2ชนงวดที่3ชนงวดที่4ก็ชนงวดที่5ชนงวดที่6งวดที่ผ่านมาชน สำหรับ2สูตรนี้ผมทำให้ดูจริงนะฮะผมเห็นมันเดินมันเข้าหาทั้ง2สูตรเลย ผมเห็นมันเข้าผมก็นำ2สูตรนี้มาเขียนในบินเดียวเทียบกันให้สมาชิกได้ดูกันงวดนี้จะชนกันที่หลัก10บนตัวไหนฮะหรือไม่ชนกันยังไงเดี๋ยว ดูให้มันจบนะฮะสมาชิกนะเดี๋ยวผมมีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมสำหรับ2สูตรนี้ชนกัน6งวดนะฮะ วิธีทำนะมันต่างกันนะสมาชิกนะ2สูตรนี้แต่มันเผอิญหลัก10บนนี้2สูตรนี้มันชนกันฮะวิธีทำนี้ต่างกันเดี๋ยวดูวิธีทำช่วงท้ายๆนะฮะ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะฮะยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับสมาชิกนะ ช่องแอดทร ชาแนลนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ แอดทรนะฮะ ได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปด้วยนะฮะสมาชิกนะแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะฮะสมาชิกนะ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อน ครับ คำเตือนฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น นะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะสมาชิกนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับให้สมาชิกแยกแยะแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวของสมาชิกเอง นะครับถูกผิดยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ด้วยนะฮะ สำหรับสูตรนะฮะเน้นๆที่10บนตัวเดียวนะฮะชนกัน2สูตรนะสมาชิกนะ สูตรที่1สูตรที่2มาดูงวดแรกนะฮะ งวดที่1นี้สูตรที่1นี้ได้เลข9สูตรที่2นี้ก็ได้เลข9นะฮะ ชนกันที่เลข9นะฮะทั้ง2สูตรพอดอก5 9 4อ่ะ หลัก10บนนะฮะ ก็ชนกัน2สูตรนี้นะก็มาที่หลัก10บนทั้ง2สูตรเลย นะตัวชนนะตัวชน ถูกเป็นงวดที่1นะ สำหรับ2สูตรนี้ผมเน้นให้ที่ตัวชนนะสมาชิกนะ เน้นไปที่ตัวชน2สูตรเลย งวดที่2นะสูตร เน้นๆ10บนตัวเดียวฮะสูตรแรกได้เลข8สูตรที่2ก็ได้เลข8เขาดอก5 8 3หลัก10บนทั้ง2สูตรนะก็ชนกันที่เลข8นะก็มาที่8มาที่หลัก10บนนะ8มาที่หลัก10บนถูกเป็นงวดที่2ตามสูตรนะครับ ถูกเป็นงวดที่2มาต่อกันงวดที่3นะงวดที่3สูตร หลัก10บนตัวเดียวชนกัน2สูตรสูตรแรกได้เลข3สูตรที่2ก็ได้เลข3นะพอดอก3 3 2หลัก10บนนะฮะก็ <coughs> ชนกันที่เลข3ก็มาที่เลข3นะฮะ ทั้ง2สูตรเลย ก็ นะถูกเป็นงวดที่3นะหลัก10บน2สูตร ครับให้สมาชิกนะครับ พิจารณาดีเด้อสมาชิกเด้อผมทำตามสูตรเท่านั้นนะ <coughs> ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่าวันนี้นะ10บนนะ ชนกันงวดที่4นะสูตรแรกได้เลข0สูตรที่2ก็ได้เลข0พอดอก703ตัวชนนะตัวชน ครับก็มาที่ เลข0นะชนกันที่เลข0ที่หลัก10บนถูกเป็นงวดที่ 4 <coughs> ถูกงวดที่4ที่หลัก10บนนะ เอามาต่อกันงวดที่ ครับงวดที่5งวดที่5สูตรหลัก10บนนะ2สูตรชนกันตัวเดียวนะฮะสูตรแรกได้เลข6สูตรที่2ก็ได้เลข6นะ ก็ดอก6 6 9หลัก10บนทั้ง2สูตรชนกันที่เลข6ฮะ ก็6ก็มาที่หลัก10นะฮะตามสูตร <coughs> ถูกเป็นงวดที่5นะครับถูกเป็นงวดที่5ตามสูตรหลัก10บน เท่านั้นครับ มาต่อกันงวดที่6ก็คืองวดที่ผ่านมานะสมาชิกนะงวดที่ผ่านมา เน้นไปที่10บนทั้ง2สูตรเลยงวดที่ผ่านมาสูตร แรกได้เลข0สูตรที่2นี่ก็ได้เลข0นะพอดอก106นะพอดอก106เลข0ก็มาที่ หลัก10บนนะครับ ถูกเป็นงวดที่6ถูกงวดที่6ตามสูตรที่หลัก10บนนะครับ สมาชิกนะผมขอเตือนสมาชิกไว้ก่อนนะฮะ สูตรทุกสูตรนะสมาชิกนะรวมทั้งสูตร10บนนี้นะครับ <coughs> ผมนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะสมาชิกนะสมาชิกพิจารณาก่อนที่จะนำไปใช้นะทุกสูตรนะฮะที่ผม คำนวณ นะลงให้ในช่องแอดทร ชาแนล นะฮะทุกสูตรนะฮะขอย้ำทุกสูตรเป็นเพียงแนวทางนะการ คิดคำนวณตามสูตรหวยเท่านั้นนะ กองสลากนะครับเป็นคนออกนะครับออกสลากกินแบ่งรัฐบาลฉะนั้นนะฮะ ได้แต่คาดเดาตามสูตรนะถ้า สูตรไหนที่สมาชิกชอบก็นำไปใช้ได้เลยนะฮะถูกผิดก็ไม่ว่ากันแต่ถ้า สูตรไหนที่สมาชิกไม่ชอบนะมองผ่านๆไปนะฮะ ถูกผิดเป็นของคู่กันนะสมาชิกนะก็จำไว้ ให้แม่นๆนะครับ <laughs> เพราะผมก็ทำตามสูตรเท่านั้นนะครับอ่ะ งวดที่ถึงนี้2สูตรนี้หลัก10บนตัวเดียวชนกัน นะ ทุกงวดเลยนะงวดนี้จะชนกันไหมไปดูวิธีทำกันนี่ฮะวิธีทำอันนี้สูตรที่1นะฮะ วิธีทำตามขีดนี่เลยฮะนี่ฮะ วิธีทำก็ต่างกันด้วยนะ มาดู สูตรที่1หลัก10บนกันก่อนนะ วิธีทำหลัก10บน นำหลักร้อยบวกกัน2ครั้งแล้ว นำหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1บวกกัน2ครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วย เลข3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวท้าย เลข3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้ง แล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก2ครั้งนะบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข6คงที่นะสมาชิกนะ <coughs> โทษทีนะสมาชิกนะโอ้ ตาย <coughs> ทำไมมันง่วงนอนอย่างนี้ <laughs> ขนาดอ่านคลิปยังง่วงนอนเลยง่วงหาวเหงานอนโอ้ยไม่รู้มันเป็นไร <laughs> มาดูฮะ สงสัยวันนี้ผมทำงานหนักมั้ง <laughs> มาดูฮะ1บวก1ได้2นะ2บวก0ก็ได้2 2บวก7นะก็ได้9 9บวก0ก็ได้9 9บวก9ลงท้ายด้วยเลข8นะ8บวก9ลงท้ายด้วยเลข7นะ7มาบวกเลข6คงที่ฮะสูตรที่1หลัก10ละหลัก10บนนะได้เลข3ตัวเดียวนะฮะหลัก10บน เอามาดูสูตรที่2นะหลัก10บนตัวเดียวเหมือนกันนะ วิธีทำนะนำหลักแสน1ครั้งนะมาบวกหลักหน่วยบนอีก1ครั้ง นะ แล้วก็มาบวกหลัก หน่วยล่างอีก1ครั้ง ครับแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1อีก1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวท้ายฮะ ครั้งที่2อีก1ครั้งฮะแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่อย่าลืมมาบวกเลข7คงที่นะสมาชิกนะ บวกกันดูนะ6บวก6 ลงท้ายด้วยเลข2 2บวก5 2บวก5ลงท้ายด้วยเลข7ฮะ7บวก8ลงท้ายด้วยเลข5 5บวก0ก็ได้5ฮะ5ฮะบวก7นะฮะ ก็ลงท้ายด้วยเลข2ฮะ2มาบวกเลข9คงที่ฮะ2มาบวกเลข9คงที่ ฮะ ก็ลงท้ายด้วยเลข1ฮะ1มาบวกเลข7เอ้ยไม่ใช่ดิ7มาบวกเลข9เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่โอ้ยตายตายตายปวดหัวแล้ว <laughs> ไล่ไปไล่มาไล่ผิด <laughs> เอาใหม่เอาใหม่6บวก6ลงท้ายด้วยเลข2โทษทีนะสมาชิก6บวก6ลงท้ายเลข2 2บวก5ฮะ2บวก5ลงท้ายเลข7 7บวก8ลงท้ายเลข5 5บวก0ก็ได้5 5บวก7นะฮะลงท้ายเลข2 2บวก9ฮะ2บวก9ลงท้ายเลข1 1มาบวกเลข7คงที่ นะครับก็จะลงท้ายด้วยเลข8อ่ะงวดนี้ ชนกันมาทุกงวดงวดนี้ไม่ชนนะระหว่าง3กับ8ฮะสูตรที่2ได้เลข8ตัวเดียวนะสูตรแรกได้เลข3ระหว่างสูตรที่1กับสูตรที่2นี้ฮะไม่ชนกันงวดนี้ สูตรที่1ได้เลข3สูตรที่2ได้เลข8สำหรับ10บนนะฮะงวดนี้3กับ8สมาชิก ก็ไปย้อนดูชุดสรุปผมได้นะครับมันก็จะมีอยู่นะฮะเลข8ประมาณเลข8เลข3เนี่ยก็จะมี ผมสรุปให้เมื่อวานนี้ใครที่ไม่ได้ดูชุดสรุป3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างผมนะก็ไปย้อนดูได้นะในช่อง แอดทร ชาแนล นะฮะอันนี้ผมใช้จริงด้วยนะสมาชิกนะ ถึงจะคำนวณสรุปไปให้แล้วแต่ผมก็จะเอาสูตรที่ผมใช้จริงนี่แหละมาคำนวณให้สมาชิกได้ดูสูตรนะครับสมาชิกนะ งวดที่จะถึงนี้หลัก10บนนะสูตรแรกได้เลข3สูตรที่2ได้เลข8ไปเขียนนะ สูตรแรกฮะได้เลข3นะสมาชิกนะสูตรที่1ได้เลข3สูตรที่2ได้เลข8ฮะ ฝากพิจารณาด้วยเด้อสมาชิกเด้อ ลงให้งวดนี้เป็นงวดประจำวันที่ 1/11/65 สมาชิกนะก็ อ่ะระหว่าง3กับ8ฮะจะมาไหมที่10บนฝากสมาชิกพิจารณาไปตามสูตรด้วยทุกพิษกับขอโทษขออภัยนะ พรุ่งนี้นะครับจะเป็นสูตรไหนอีกสมาชิกอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะฮะ ขอให้เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันด้วยนะฮะสมาชิกนะครับ ก็ <laughs> กลัวสมาชิกจะทิ้งนะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ